มีอาการรูมาตอยมากี่ปีแล้วจ๊ะสิปีแล้วครับมันจะชาปลายนิ้วเท้าครับผมแตะยืนแล้วก็ล้มเลยครับทีนี้มันส่งผลกระทบต่อการทํางานวเราอย่างไรบ้างมันจะทรมานเวลาหยับคาดบ่อยๆครับผมลองชาลองอดโดนไม่ได้นอนทั้งคืนไม่รู้สึกอะไรเลยะค่ะเพราะมันชานวดก็เขาก็ไม่รู้สึกแต่แตม,มันชาปลายนิ้วเหมืนหนอนมีคนเอาเม็ดมันขีดปลายนหละ ทานไปประมาณกี่วันคะพี่จกักถึรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายฉันมันดีขึ้นฉันรู้สึกประมาณได้สี่วันผมดีขึ้นคือจากการที่เราชายเยอะๆแต่ก่อนเราหยิกขาจนเลือดไม่เจ็บแต่ตอนนี้หยิกหน่อยเดียวเจ็บ,บก็เบาตัวสบายมไม่ไม่ปวดไม่ชาแล้วครับตอนนี้ผมก็ทานไม่เยอะตอนนี้ก็หายแล้วครับโอ้ดีใจมากครับไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานแบงค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดระยองค่ะใครายนาะที่มีปัญหา รูมาตอยปวดข้อปวดขาวปวดขานะคะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะหยุดฟังคลิปนี้เลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นทางออกให้กับคุณก็ได้นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะทุกชิวรงค์ที่มาสัมภาษ์ลูกค้าจริงๆเลยนะคะที่มีอาการนี้มากว่า10ว่าปีแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นแล้วนะคะแล้วก็มีตัวภรรยานะคะมายืนยันให้ฟังด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษ์ลูกค้ากันเลยดีกว่าะคะ่ะว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะพี่จักสวัสดีค่ะพี่พิมนะคะตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะพี่จักรขับรถบรรทุกครับขับรถบรรทุกนะคะแล้วพพพิม์ะค แม่บ,บ้านนะคะดูแลสามีนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอสัมภาษณ์พี่จักรก่อน,นะคะคว่ามีอาการรูมาตอยมากี่ปีแล้วจ๊ะสิปีแล้วครับเป็น10ปีเลยนะคะเราให้นุงชิวฟังหน่อยว่าอาการมันเป็นยังไงบ้างพีจ่จักความทรมานจาก<อ>รูมาตอยมันจะชาปลายนิ้วเท้าครับผม้ายืนแล้วก็ล้มเลยครับ<อ>ล้ทั้งยืนเลยครับผมคือเพราะว่ามันมันขยับไม่ได้อย่างงี้เหรอพี่จักรหรือว่าอย่างไีมันหมดแรงขานะครับแรงขาแล้วก็ล้มเลยเป็นมาสิบกว่าปีอ้าวแต่พี่จักรต้องขับรถที่นี่มันส่งผลกระทบต่อการทํางานเรายังไงบ้าง มันจะทรมานเวลาเหยียบค์สบ่อยๆครับเหยียบคาสทีนี้ก็มันจะมาเป็นช่วงๆบางทีห้าที2อาทีมันมาจี๊ดจี๊ดจี๊ดเคยเป็นตอนขนาดขับรถเลยไหมคะใช่เป็นเหมือนกันโอ้แล้วมันก็อันตรายต้องหยุดรถเลยไหมคะพี่จ่าก็จะจับนิ้วหักให้มันดังแป๊ะมันก็ แต่ขับแต่เราขับรถอยู่ใช่ครับโอ้อันนี้ก็อาจจะเกิดความอันตรายนะคะทำงานชีวิตอยู่บนความเสี่ยงมากเลยนะคะถามคนใกล้ตัวหน่อยพี่พิมพ์ขาตอนที่เห็นพี่จักมีอาการเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างคะสงสารจิลองอดโอนไม่ได้นอนทั้งคืนเลยโอ้ทั้งคืนเลยคือตอนนอนก็ใป็อืมจะนวดไม่ได้เพราะเขาไม่รู้สึกเลยเลยค่ะเขาอะมันชานวดก็เขาก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย แต่มันชาที่ปลายนิ้วขนาดเท่าเหมือนมีคนเอามีดมากรีดปลายนิ้วนัเราอยู่เป็นคนใกล้ชิดต,ตอนนั้นก็รู้สึกเป็นห่วงทีนี้มีการไปพบแพทย์พบครับผมก็ให้แต่ยามาบอกินไปหมดฤทธิ์ก็ปวดเหมือนเดิมครับก็คือแค่บรรเทาใช่ค่นะถามพี่จักหน่อยว่าตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นไงบ้างเพราะว่าอาการก็เป็นงานก็ต้องทำครับมันก็ ท้อครับผมมันทรมานแทบทุกวันเลยมันท้อท้อมากก็ยาหมอหมดก็ไม่อยากเสียงานไปก็ตื้อแต่ยาพารากินแล้วก็ต้องทนทางานไปก่อนที่เราสัมภาษณ์กันพี่จักรบอกว่าตอนนอนหลังนี่โดนพื้นมันจะเป็นยังไงจะโหนหัวเตียงถ้าโดนะมันจีดนอนไม่ได้เลยโดนพื้นไม่ได้เลยใช่ครับใช่แล้วก็ต้องนอนโหนอย่างนั้นเหรอใช่ครับมีเหตุการณ์อะไรหนักๆไหมคะพี่จักรที่แบบโอ้โหอันนี้คือแบบสุดเลยคือไปไหนไม่ได้จนก็ต้อง อุ้มขึ้นรถไปโรงพยาบาลนะครับโอ้โหแล้วโโลใครมามาช่วยอุ้มพี่จักรคะหาร้านครับผมมันมันเดินไม่ได้แล้วน<ช><ล>ะตอนนั้นมันถึงจุดไหนคะพี่พิมพคะพี่จักรคะที่ไม่ได้แล้วยาหมอเอาไม่อยู่แล้วเราต้องหาตัวช่วยแล้วหาที่ยี่ห้อก็คือมีการทานมาหลายยี่ห้อแล้วใช่ครับแต่มียี่ห้อที่หยุดไปไม่นานน่ะแพงแล้วก็มายี่ห้อเนี่คือแบบราคาเท่ากันไล่รียกกัน แสดงว่าเรามีการเสร์ชหาตลอดว่าอะไรที่จะช่วยสามีเราได้ว่ายาหมอมันช่วยไม่ได้เลยอะประมาณกี่ยี่ห้อคะจนกว่าจะมาเจออยู่ขอแบบมันถูกถูกแต่ที่สุดก็คือล่าสุดก็คือยี่ห้อที่พูดให้ฟังอะอืมไม่ไหวแล้ว<ะ>ก็เลยคุยกับเขาอืมตัดสินใจเห็นแฟนทรมานขับรถก็โทรหากันก็เปิดกล้องเนาะเขาปวดค่ะปวดบางทีก็ร้องคร่ในรถนั่นแหละพี่จากบอกว่าเคยตะโกนในรถเลยใช่ไหมคะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วครับอืมแต่ก็กัดฟันทนทําจนเลิกงานนะครับโอ้โหพากันเข้าหน้าเว็บเจอหาหาแบบยาที่ตรงจุดที่เขาเป็นนะค่ะจนมาเจอตัวบาลานยุคอนะคะครั้งแรกสั่งมาลองกี่กระปุกก่อนคะพี่จับไม่เจอปุ๊บสั่งครั้งกระปุกเดียวเนี่ยยังไม่หมดอืมผิดใจเลยเดี๋ยวนะพึ่งทานไปกระปุกแรกกระปุกเดียวยังไม่หมดแล้วทานอ่าครั้งละกี่เม็ดคะวันละกี่เม็ด ก็อาทิตย์แรกวันละสองเม็ดทค่ะออกมาก็แอดมินเขาให้ลดลงวันละเม็ดอันนี้คือเป็นข้อมูลใหม่นะชิวนึกว่าพี่จักเนี่ยมีการทานตัวบาลานยูคอมานานแล้วนะแต่ไม่ใช่นะพี่จักเพิ่งทานตัวบาลานยูคอมาแค่หนึ่งกระปุกยังไม่หมดด้วยนะแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นนะจากการที่เป็นรูมาตอยมาสิบกว่าปีทานไปประมาณกี่วันคะพี่จักถึงรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายฉันมันดีขึ้นฉันรู้สึกมันประมาณได้สี่วันคราสี่วัน ขยายความว่าดีขึ้นหน่อยค่ะพี่จักรมันเป็นยังไงบ้างก็ดีขึ้นคือจากการที่เราชายเยอะๆแต่ก่อนเราหยิกขาจนเลือดไม่เจ็บแต่ตอนนี้หยิกหน่อยเดียวเจ็บครับอ,อบมีความรู้สึกขึ้นมาแล้วใช,ใช่ครับใช่นะคะแล้วก็เราคอยอัปเดตอาการกับภรรยาเราตลอดใช่ครับภรรยาก็อัปเดตกับแอดมินทุกวันแจ้งอาการต่อละวันนะตอนนี้ก็คือทานไปแค่4ี่วันอาการนี้ขึ้นแล้วตอนนี้ก็คือทานมาหลายหลายเม็ดก็คือต้องทานมาหลายวันแล้วตอนนี้อาการก็คือเป็นยังไงบ้างคะ ก็เบาตัวสบายครับคร<า>ับ่ะนะคะอาการปวดก็หายไม่ไม,ไม่ไม่ปวดไม่ชาแล้วครับสามารถนอนได้แต่ตอน,นอนลิกตัวท่าไหนก็ได้โอ้โหดีมากเลยอยา่อยางนี้อยา่างนี้ดีกว่าอยากให้พี่จักรนะคะช่วย แนะนำให้กับคนที่เขามีอาการโรมาตอยนะคะปวดทรมานเหมือนกันเผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาเผื่อคนที่เขารักนะคะจะได้หายอยากให้พี่จักช่วยฝากก็อยากให้คนที่เป็นโรมาตอยหรือว่าโรคเกาโรคเกาก็ลองมาทานดูนะครับมันก็ไม่แพงนะครับก็ทารักสุขภาพก็ลองมาทานดูมันจะได้หายทรมานนะครับผมค่ะตอนนี้ผมก็ทานไม่เยอะตอนนี้ก็หายแล้วครับ จากสิบกว่าปีตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วร,รู้สึกอย่างไงบ้างคะสภาพจิตใจเปน็นอย่างไบ้างโอ้ดีใจมากครับไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับก<อ>ว,ว่าจะได้นอนต้องนอนดูอาการแฟนถ้าวันไหนที่เขาหลับแต่วันวันไหนที่เขาหลับเราก็ได้หลับแต่ถ้าวันไหนที่เขาโอดโอโวยอไม่ได้นอนต้องรอดูอาการเับค่ะแล้วทันตัวบาลานยุคอหลับดีขึ้นไหมคะรู้สึกว่าหลับดีขึ้นไหมคะโอ้วางหัวก็โกลเลยประมาณกี่วันนะพ่อ มันสามวันยังปวดอยู่นะขาดขึ้นเลยปวดจนเป็นไข้วร้อนอะไรหมดเลยนี่ทานมันอาจจะเริ่มไล่ก็ได้เาไม่รู้นะเพราะวันที่สามมาก็เริ่มดีขึ้นสีมาดีขึ้นผ้ามาดีขึ้นนะคะตอนนี้อาการก็เรียกได้ว่าหายแล้วนะคะพี่จากเอาอย่างนี้ดีกว่าแนะนําจะให้แพนแบบทานไปเรื่อยๆแบบไม่รีบทานทีละเม็ดไปเพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะราคา แพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้ไม่แพงไม่ถือว่าแพงครับแพงทรมานครับผมอืมแพงทรมานนี่คุ้มครับค่ะครับนะคะเต็มสิบคะแนนพี่จักรและพี่พิมพ์ให้บาลานซ์ยูคอกี่คะแนนดีคะเต็มเลยครับผมเออ มากมากเลยนะคะก็สําหรับใครนะคะที่มีอาการโรมาตอยนะคะก็อยากให้มาทานตัวบาลานยูคอนะคะแบบพี่จักรนะคะอาการทรมานนะคะจะได้หายไปนะคะวันนี้น้องชิวก็ต้องขอบคุณนะคะพี่จักรแล้วก็พี่พิมมากเลยนะคะที่ไว้ใจให้บาลานยูคอนดูแลสุขภาพวันนี้ก็เลยเอาบาลานยูคอนนะคะมามอบให้อีก3มกระปุกนะคะเ,คเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะคสําหรับใครนะคะที่สนใจบาลานยูคอนนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะชิวขอฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอคะ่ะใครที่มีอาการเพิ่งเป็นนะคะหรือว่าเป็นอยู่นะคะก็อย่ารออย่าลังเลนะคะเดี๋ยววันนั้นมันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะวันนี้นะคะชิวนะคะแล้วก็พี่พิมพี่จักก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่บลั๊นแบรนทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ